เอ๋วันนี้เขาวันนี้ชอบไหนรีวิวนะคะยาฮูเซเว่นอยู่กันในเกม Roblox map Demon Slayer กันนะ นี่เลยช่วงนี้ครับแล้วก็จะมาเป็นนักล่าอสูรกันนะครับเฮ้ยอสูรอสูร
Okay.
ฆ่าอสูรฆ่าอสูรอสูร อุ้ยอสูรเลือดฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เออ อ่ะ ฆ่ามันฆ่ามันอ้าวอิเนสโกะ อิเนสุโกะอ๋อเนสุโกะแล้วห้าวเหรอห้าวกับชิโนบุได้ยังไง เสาหลักเลยนะโว้ย แรงจังวะ นี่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  ชึบ ชึบชึบ สร้างชิโนบุเหรอ เสาฉันเป็นเสาหลักเลยนะเว้ย ชื่อจริง ทำไมมันแรงจังวะ ฟาดอุ้ยไม่โดนอุ้ยโอ้ยอ้อ พิษแมงป่อง เอ้ามันกันได้อะโอ้โห เฮ้ย ปัน ไม่โดนว่ะ ไปทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 หนักเจ็บหนัก แมงป่อง อย่าเพิ่งฆ่าฉันเลย โห มีไฟมาเผาด้วย ข้างถังเป็นเสาหลักเพลิงดีกว่าท่านผู้ชม เลนโกคู ฉันไม่น่าเชื่อใจน้องสาวแกเลยนะเจ้าหนุ่มคามาโดะ น้องสาวแกฆ่าฉัน แกต้องรับผิดชอบ เดี๋ยวมันอยู่ไหน นี่เดี๋ยวนักล่าอสูรทั้งนั้นเลย อุ้ยอุ้ยฮิโนะคามิคาบุระ โอ้ยโอ้ยสะดุด อสูรอยู่ไหน ต้องมันซินนี่ซื้อนี่วะ ปานักคณี จะได้สู้กันเองเหรอทำไมนะ ดีดีดี ตัวอะไรวะเนี่ยอสูรไหม เอ้ยตัวอะไรปลาบอลเอ้ยตัวนี้ตัวนี้ ขอแจมด้วยขอแจมด้วยโอ้โหนักล่าอสูรตีกันเองแล้วอ่ะ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้สายน้ำไร้จุดจบนี่ว่ะ เป็นมังกรเลยครับท่านผู้ชม เป็นมังกรที่ไม่เห็นตัวมังกร ให้ฉันตีบ้างดิ เรียบร้อยชึบ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ย เหือจิ้มไส้กล้วยทะลุเลย หยุด อย่าทำรังแกคนดิ รังแกคนเหรอ เป็นนักล่าอสูรแท้ๆชวิง ชวิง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  อย่าตายปุ้ม รังแกคนเลยที่เป็นนักล่าอสูร แกคือปีศาจปลอมตัวมาใช่ไหม แกต้องตายจ้า เอ้ย เข้ามาใกล้ๆดิ แกต้องตายเอ้ย ทวิงทวิงทวิง โอ้ยโอ้ย จะตีกันเองนะสามคนแล้วเนี่ย อย่าเข้ามานะเว้ยเอ้ย โอ้ยโดนจิ้มไส้ เออ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วันนี้หมีไม่มานะครับเพราะหมีกลัวตาย
Oh no!
แต่กล้วยเลือดนักสู้เว้ย
Okay.
ชิง เอือเอ้ยโดนจิ้ม พื้นเผาทุกสรรพสิ่งเออ เออโอ้โห เออ อย่าฆ่าฉันเลย เออ หน้าเหมือนจอห์นวิกเลย ท่านถามเป็นปานอัคนีดีกว่า มันจะตึงกว่านะครับ ปานวลีขบวนท่าที่6 ทำถามขอนึกก่อนนะโอ้ปานวลีขบวนท่าที่1สายฟ้าฟาด ความเร็วเทพ ตัวนี้เนซุโกะที่มันฆ่าเรา ถึงแม้ฉันจะชอบเนซุโกะแต่ในเกมฉันไม่ได้ชอบเนซุโกะเชื่อ มันกันได้ เออ ชวิงชวิงชิ แรงจังวะ เฮ้ยมันไม่ใช่เนซุโกะแล้ววะ โอ๊ยใครไม่ตีวะ หาเรื่องเหรอ ฮะฮะฮะ ฮะฮะฮะ อุ้ยคิดว่าเป็นทันจิโร่แล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอฮะฮะฮะฉันเป็นเพื่อนสนิทแกนะโว้ย แต่ตอนนี้ฉันกลายเป็นอสูรไปแล้วถ้าเป็นอสูรทำไมแกใช้สายน้ำได้อะ <laughs> ไม่รู้สิทวิงจิ ทวิง จ้า ดาดาตาดาดา ดา ซื้อยาคู นาเลมู ซื้อโยคี อาลาเอมู ซื้อมูกิ เออกล้วยโดนกระทืบอีกแล้ว
Oh no!
เธอจะอุ้มกล้วยไปไหนอ่ะ อย่านะโว้ย ตอนต่อไปทันหันจะเป็นคนที่ฆ่าเลนโกคุต่อยโดนัทท้องโบนะครับ
Okay.
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูใจมีใจ ชาร์จวิ่งกัน สุดกินสมาธิ แต่ที่เราเป็นอสูรแท้ๆ วิ่ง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  ฮึบ ดี ดีดีดาดาดี ลงมาดิโว้ยพวกกระจอกแน่จริงก็ลงมาดิ เฮ้ย อุ้ยไปดิไปดิไปดิ จิตร้องแล้ว ปังปังปัง เฮ้ย ทำเป็นรอทำเป็นรอ ก็ไม่ได้รออะไรหรอกเป็นหัวเบคอน ทำไมมันเก่งจังวะ นี่คอมโบเก่งมากเลย เอามันเอามันเอามัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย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  เออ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  กล้ามาได้ยังไงมาทำอาคาถาคู่นี้ โอ้ยโดนถีบ โอ้ยโอ้ยอย่าดิโอ้ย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  โรมัดเออ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับน้องทานด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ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 สวัสดีสวัสดี